ป่าพรุโต๊ะแดง ซึ่งอยู่ในเขต อำเภอสุไหงโกลกห่างจาก ทางเส้นทางสุไหงโกลก ตากใบกิโลเมตรที่ห้า แล้วก็เลี้ยวเข้าไปประมาณห้ากิโลเมตร ก็จะถึงที่ทำการ ศูนย์วิจัยและศึกษาธรรมชาติป่าพรุสิรินธร สำหรับ ป่าพรุโต๊ะแดงแห่งนี้ เป็นป่าดิบชื้น มีที่ลุ่ม มีน้ำขัง พื้นที่ในเขตอนุรักษ์ทั้งหมดนั้นมีประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ไร่ และในบริเวณพรุนั้นมีป่าสมบูรณ์ดั้งเดิม ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ไร่ คลุมพื้นที่สามอำเภอคืออำเภอตากใบ อำเภอสุไหงปาดีและอำเภอสุไหงโกลก ที่แห่งนี้ เป็นที่ที่ทุกๆท่าน เมื่อมาถึงสุไหงโกลก อย่าพลาดที่จะมาชมให้จงได้ เพราะว่ามีสรรพสิ่งที่ให้ความรู้ ในเรื่อง ป่าพรุแห่งนี้มากมาย ซึ่งทางศูนย์วิจัย ของป่า พรุสิรินธรซึ่งเป็นชื่อ ใหม่ของป่าพรุโต๊ะแดงเนี่ยนะครับ ได้ทำไว้อย่างละเอียดละออ ไม่ต้องมีไกด์ แต่เขาจะมีของจริง เขาจะมีคำอธิบาย ที่ติดเอาไว้ ที่แผ่น เป็นกระดาน เป็นแผ่นรูปภาพ ตลอด ทั้งบริเวณป่าพรุ ส่วนที่ทำการนั้นจะเหมือนกับ นิทรรศการครับ ท่านจะเห็นอะไรต่ออะไรหลายต่อหลายอย่าง อันนี้เป็นการมองจากที่สูง ในบริเวณ ซึ่งเป็น บ้านช่องของพนักงาน แวดล้อมไปด้วย ป่าพรุ สำหรับ พลุโต๊ะแดงเนี่ยนะครับ มีน้ำขังอยู่ทั่วไป ท่านคงจำได้ว่าครั้งหนึ่ง มีไฟไหม้พลุอย่างรุนแรง เพราะว่าในตอนนั้นอากาศแห้งมาก ต้องดับกัน จนดับสนิท ใช้เวลาเป็นเดือน ตอนนี้กลับฟื้นคืนสู่สภาพเดิม ทุกอย่าง เท่าที่ท่านมองเห็นอยู่นี้ ก็จะเป็นทางเดิน ผ่านไปยัง ผู้แผ่นซึ่งอธิบายว่า ตรงนี้มีอะไรตรงนี้มีอะไร จะมีทางเดินขนาดเรียกว่า สองคนเดินเคียงกันไปได้ เป็นทางเดินปูด้วยไม้ เป็นลูกระนาด เรื่อยไปเลย สองข้างทาง ก็มี ต้นไม้ในบริเวณพลุ ซึ่งมีไม้พันธุ์ต่างๆนานาชนิด อย่างนี้ก็จะบอกไว้ด้วยว่าชื่อลำลำเทวลำอะไรอย่างนี้นะครับ สิ่งที่จะทำให้เกิดป่าพรุก็อธิบายไว้ว่าเป็นที่ลุ่มมีน้ำขังมีความชื้นสูง แล้วก็มีภาพตัดให้ดูซะด้วยนะครับ ว่าป่าพรุแต่ละชั้นแต่ละชั้นนี้เป็นอย่างไร ทางเดินที่ไปนั่นนะครับ ข้างล่างเป็นน้ำทั้งสิ้น แล้วก็เขาทำดีมาก ถ้าต้นไม้อยู่ตรงกลางทางเดินเขาจะไม่ตัดครับ เขาให้หลีกเอาเองครับ ถ้าเดินไม่ดีก็หัวเป้งไปธรรมดา แต่ก็การไปเดินชมเนี่ยจะมีทางเดินแบบนี้ มีระยะทาง ทั้งหมด ประมาณสามกิโลเมตร ผมว่าถ้าท่าน ได้ไปชม พลุโต๊ะแดงแห่งนี้นะครับ ท่านจะต้องใช้เวลาอย่างต่ำๆครึ่งวัน มิฉะนั้นท่านจะไม่ได้เห็นอะไรทั่วครับ ใน ทางเดินนั้นก็จะมีที่สำหรับพัก ให้พักเหนื่อย เพราะว่าอากาศที่นี่ ถึงแม้ว่าจะมีต้นไม้มากมาย แต่มันก็มีอากาศ อบอ้าว เหงื่อออก เป็นเม็ดฝนเลยทีเดียวแหละว่าอย่างนั้นเถอะ คนที่ต้องการลดน้ำหนัก ผมว่าเดินวันละรอบนะฮะ สามกิโลนี่นะครับรับรอง ในเจ็ดวัน ถ้าท่านไม่ลดลงได้สามกิโลผมยอมให้ พาผมไปหมกอยู่ในพลุโต๊ะแดง ที่ตรงนี้ ก็มีจำพวกเห็ด มีพันไม้ต่างๆมีสัตว์ป่า อย่างนกนี่มีตั้งร้อยกว่าชนิด พวกสัตว์บกก็มีหมี เสือดำ หมูป่ามีนะครับ ในน้ำนั้นก็มีปลาหลายชนิดด้วยกัน สภาพของน้ำเนี่ยอยู่ติดกับชายทะเล แต่น้ำในพรุนี่ไม่เหมือน น้ำ ใน แหล่งน้ำแห่งอื่น จะมีสีคล้ายๆน้ำชาอ่อนๆชาจีนเนี่ยนะครับ น้ำชาอ่อนๆแล้วถ้ามาชิมจะมีรสฝาดนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆแต่ใช้บริโภคได้ เขามี น้ำ แสดงให้เห็น นะฮะ เนี่ยในหลอดกลมเนี่ยให้เห็น น้ำที่นี่ใช้บริโภคได้ แล้วก็ใช้ในด้าน การเพาะปลูก เอาไปหล่อเลี้ยง พวก พืชพันธุ์ธัญญาหารได้ มองดูแล้วก็ น่ายินดี ที่บ้านเราเนี่ย มีของดี อย่างที่ในโลกมีไม่กี่แห่ง เป็นสภาพของป่าพรุที่ สมบูรณ์ที่สุด เท่าที่โลกจะมี และก็เผอิญอยู่ใน เมืองไทยเราซะด้วยเห็นไหมครับเขาไม่ได้ตัดต้นไม้ทิ้งเลย จะขึ้นอยู่ตรงกลางเนี่ยทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ ท่านไปถึงท่านก็หลบเอาเองนะครับ กลางทางนั้น มีสะพานแขวน หรือเป็นสะพาน สะดึง เวลาเดินนี่มันจะแกว่งไกวไปมา ต้องเดินด้วยความระมัดระวัง ถ้าท่านพาบุตรหลานไป ผ่านที่ตรงนี้ต้องจับให้มั่น มิฉะนั้นจะหล่นลงไปข้างล่างอย่างแน่นอน คนที่เดินผ่านไอ้สะพานโยกเยกนี่มาแล้วเนี่ยนะครับ พอลงมาบอกว่ามันยังจังแนวจังแนวจังแนวอยู่อย่างนี้อยู่เลย รู้สึกยังโคลงเคลงอยู่เหมือนกับยังเมาคลื่นไม่หายแต่อันนี้ควรจะเรียกว่าเมาสะพาน มีหอสูง ซึ่งจะ ให้ท่านได้เห็นบริเวณรอบๆป่าพรุ เห็นไปจนสุดสายตา เพราะว่าเนื้อที่ของป่าพรุนี้ ห้าพัน กว่า นะไร่ ก็สังเกตเห็นคุณนิคมระวิยันแห่ง ครัวการบินไทย กำลังจะ หัวใจวายนะครับ ผู้ที่เดินตามไปนั่นก็คือ คุณตวงพรซึ่งเป็นเลขาของ ฝ่ายโภชนาการ ต่างประเทศของการบินไทย สัตว์ป่าในพรุนี่มีมากมาย <coughs> ผมจารณัยไม่หมดหรอกครับท่านลองอ่านดูก็แล้วกัน ที่สำคัญ ก็มีนกเงือก ซึ่งเป็นนกที่หายากและเป็นสัตว์สงวนเป็นอย่างยิ่ง คุณนิคมกำลังแหงนมองดูว่า จะขึ้นไปดีหรือไม่ แต่ในที่สุด ก็บากบั่นขึ้นบันไดไปจนถึงยอด สถานที่ซึ่งขึ้นไปนี่ อยู่บน ยอดยอดไม้ครับ มองเห็นไปได้ทั่ว ก็คุ้มกับการที่ได้ถ่อร่างขึ้นไปข้างบน ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อย อากาศ ถึงแม้จะอบอ้าว ก็ยังเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ ในวันนั้นผมเดินไปครึ่งเดียวครับ แล้วก็เดินย้อนกลับมา เพราะว่า มันแก่เฒ่าแล้วมันต้องเจียมสังขาร ไม่เหมือนกับคนหนุ่มๆสาวๆเข้าไปได้ นี่สำคัญมี พืชชนิดหนึ่งชื่อว่าช้างให้ ท่านคงได้ยินชื่อหลวงปู่ปู่ทวดวัดช้างให้มาแล้วนะครับท่านก็จะได้เห็น พันไม้ชนิดนี้ที่เรียกว่า ช้างให้ ในป่าพรุนี่แหละครับ เขาจัดแสดงเอาไว้ อย่างชัดเจน การเดินในบริเวณใน สะพานเนี่ยผมเรียกว่าสะพานแคบๆเนี่ยนะครับ จะเป็นวงรอบ มีรอบในมีรอบนอก ถ้าทั้งรอบเนี่ยนะครับ ก็จะ ผ่านไป มองดูดอกบัวชูช่ออรชรอยู่ เกือบจะใกล้ทางออก แล้วก็มีต้นไม้ ซึ่งมีสีประหลาดต้นเดียว มีสีเขียวมีสีชมพู ดูสิครับ ดูไปเผลอๆไปนึกว่าเป็นเชอรี่ ถ้าจะดูแต่ไกลๆนะครับเป็น cherry pink ขึ้นมาก็ได้ ถ้าท่านไม่ไปดูใบของมันอย่างใกล้ชิด มองดูไกลๆก็แล้วกัน นี่ก็เป็นบัว ซึ่งขึ้นตามธรรมชาติ อยู่ในคูเล็กๆอยู่ข้างทางเดิน ก่อนที่จะออกไปยัง สำนักงานของทางศูนย์วิจัยป่าพรุนี้ เราใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งวัน แล้วก็ออกเดินทางต่อไปยังจังหวัด ตอนนี้แหละครับ ทำให้เราตื่นขึ้นมาทันที แล้วก็เริ่มคำนับโดยธรรมชาติ เนื่องจาก ผิวจราจร ก่อนจะเข้าตัวจังหวัดนั้น เป็นลอนอยู่ตลอดเวลาทำให้เราคำนับรับคำนับผู้คนไปโดยที่ไม่รู้จักกันเลย ถนนสายนี้เป็นถนนสายหลักอยู่ริมแม่น้ำบางนารา ฝั่งตรงข้าม ก็จะเป็นเขาตันหยง ซึ่งเป็นที่ตั้งของพระตำหนัก ทักษิณราชนิเวศ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรามาถึงบ้านเก่าแก่ ของคุณภูสิทธิ์วงศ์ภูวรักษ์ ซึ่งลูกชายของท่าน เป็นเพื่อน กับลูกชายผม อยู่วชิราวุธมาด้วยกันและเป็นเพื่อนกับคุณพงษ์พัฒน์ เลขาของผมด้วย คือคุณ จิรพงศ์ ที่มองเห็นอยู่นั่นนะครับ เป็นรูเข้าของนกนางแอ่น ซึ่งเขามาจับจอง เช่าที่ ห้องหนึ่ง ชั้นล่าง เพื่อเป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็จ่ายค่าเช่า เป็นรังนก ผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านรังนกเนี่ย เขาบอกว่า รังนก ของนกอีแอ่นนี้ เป็นนก บ้าน เพราะฉะนั้น รังของมัน เวลาเอามาตุ๋นเนี่ย จะต้องตุ๋นในเวลาอันรวดเร็วประมาณสักชั่วโมง ถ้าตุ๋น นานๆสักราวๆสี่ชั่วโมง มันจะเป็นน้ำหมด เพราะยังไม่แกร่งพอนั่นเอง เป็นรังนกนางแอ่นบ้าน แต่ทางราชการเรียกนกอีแอ่นนะครับ ผมไม่ได้พูดหยาบเรามีสาวอิสลามทำหน้าที่เลือกเอาขนโดยเราเก็บรังมาแล้วแช่น้ำไว้ เมื่อรังพองก็จะใช้ปากคีบคีบเอาผงไผ่ต่างๆตลอดจนขนออกมาให้หมดสิ้นนั่นคือคุณภูสิทธิ์วงศ์ภูวรักษ์ที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ ท่านก็เอารังนกมาให้ผมลอง รับประทานดู แม่น้ำที่เห็นนี้คือแม่น้ำบางนารานะครับ ท่านจะมองเห็นฝั่งตรงข้าม ซึ่งเป็น เขาตันหยงที่มี พระตำหนักทักษิณราชนิเวศ อยู่ที่นั่น นั่นแหละครับที่มองเห็นไกลๆนั่นแหละนะครับ นั่นคือเขาตันหยง แม่น้ำนี้เป็นแม่น้ำที่สงบนิ่งไม่ยักกะมีเรือหางยาว ทำให้สภาพ ริมฝั่งแม่น้ำนี้ เป็นที่น่ารื่นรมเป็นอย่างยิ่ง สภาพของตัวจังหวัด ขอให้ท่านดูก็แล้วกัน ว่าไม่ครึกครื้นเหมือนกับสุไหงโกลก ก็เหมือนกับ สงขลากับหาดใหญ่ยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวหรอกครับ หาดใหญ่นี่บางคนเรียกจังหวัดหาดใหญ่อำเภอสงขลา อันนี้ก็เหมือนกัน อาจจะเรียกว่าจังหวัดสุไหงโกลก อำเภอนราธิวาส ก็ได้ เพราะว่าความครึกครื้นอะไรต่ออะไรมันมีอยู่มากมายซะเหลือเกิน ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกไปนอกเมือง ไปยังสวน ซึ่ง ทางครอบครัวของ คุณภูสิทธิ์ ได้ ทำสวนอาหารขึ้น สวนนี้เป็นสวนกว้างขวาง มีคูน้ำล้อมรอบ แล้วก็ปลูกไม้ดอกไม้ใบอย่างสวยงาม ไม้ดอกบางอย่าง กินได้ครับอย่างดอกดาลา แล้วก็มี ไม้อีกชนิดหนึ่ง สวยงามมาก เรียกว่าพวงโกเมน ซึ่งประเดี๋ยวท่านก็จะได้เห็น นี่คือสภาพของสวนอาหารกาเสาะ ในวันนั้นมีอาหารอะไรต่ออะไรหลายอย่าง ที่ เอามาเลี้ยงดู ก็มีเท่าที่ท่านมองเห็นเนี่ยนะครับ นี่คือตัวต่อเอามาผัดครับ ผัดกับพริกกับเกลืออร่อยมาก นี่ก็เป็นปลา ปลาทอดราดพริก อาหารวันนั้นสักสิบอย่างเห็นจะได้ ทยอยกันมา นี่ก็สตอผัดกุ้ง นี่สิของสำคัญที่สุดถ้าไปถึงสวนอาหารกาเสาะต้องรับประทานให้ได้คือน้ำบูดู กับผักดิบ อือหืออร่อยเหลือเกินครับนี่ไงครับดอกดาหลาซึ่งกลีบของมันเนี่ยเอามาจิ้มน้ำบูดูรับประทานได้สบายๆแต่นี่ไม่ใช่ปลาครับแต่เป็นกุ้งต้มกะทิ ตามตำรับของอำเภอตากใบเป็นกุ้งต้มกะทิใส่ หน่อไม้ดอง ที่อร่อยมาก สภาพของโต๊ะอาหารในวันนั้น ก็อยู่ข้างๆกับอะไรต่ออะไร ที่มองเห็นนั้นก็คือน้องของคุณจิรพงษ์ชื่อคุณธนงศักดิ์ ซึ่งดูแลร้านอาหารสวนกาเสาะแห่งนี้ครับ นี่แหละครับถึงจะเรียกว่าสวนอาหารจริงๆเพราะตัวที่รับประทานอาหารเนี่ยเป็นอาคาร หลังเดียว เป็นศาลาโถงขนาดใหญ่ แต่ ในคูน้ำตลอดจนบริเวณสวนนั้น มองดูไปแล้วนึกว่า เป็นเขาดิน ปลาที่ท่านมองเห็นอยู่นี่นะครับ ตัวโตเป็นศอกเลย ปลาแรดนี่แรดสมชื่อ แต่มองไม่เห็นนอ เพราะว่าตัวมันโตมาก เขาเลี้ยงเอาไว้ ไม่ได้เอามากิน แต่เลี้ยงเอาไว้ สำหรับ อยู่ในคูน้ำ ซึ่งมีบริเวณกว้างขวางมากที่สุด จัดว่าเป็นสวนอาหารที่เป็นทั้งที่พักผ่อนหย่อนใจและรับประทานอาหารที่อร่อยอร่อย ในวันนั้นเรารับประทานอาหารกลางวันเสร็จเรียบร้อย ก็ ลา ท่านเจ้าของ ร้านอาหาร ไปยัง หาดใหญ่ นี่แหละครับเราลาด้วยดอกไม้ชนิดที่ผมเรียกไว้แต่ตอนต้นว่าพวงโกเมนอย่าลืมนะครับถ้าไปนราธิวาสอย่าลืมไปเยี่ยมสวนอาหารกาเสาะสวัสดีครับ